เสียงสั่งจิต ดึงดูดเงิน รับเงินง่ายๆ สบายๆทุกวัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน เพื่อฝังโปรแกรมจิต การหาเงินง่าย ให้กับจิตใต้สำนึก ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรับเงินง่ายๆ สบายๆทุกวัน ฉันรับเงินง่ายๆ ทุกโอกาส ฉันรับเงินง่ายๆ ทุกดีลธุรกิจ ฉันรับเงินง่ายๆ โดยไม่มีเงื่อนไข ฉันรับเงินง่ายๆ โดยที่ฉันทำงานสบายๆ และง่ายๆ เงินหาง่ายมาก ความมั่งคั่งเป็นเรื่องง่ายมาก ฉันดึงดูดเงินง่ายมาก ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินอยากมาอยู่ในบัญชีฉันทุกวัน เงินทองไหลมาเทมาอย่างง่ายดายทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน มีคนอยากโอนเงินให้กับฉันทุกวัน การหาเงินเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน มีแต่คนอยากโอนเงินให้กับฉัน มีแต่คนอยากสนับสนุนฉัน มีแต่คนอยากเกื้อกูลฉัน ฉันดึงดูดเงินจากทุกคนทั่วโลก ฉันดึงดูดเงินจากทุกช่องทาง ฉันดึงดูดเงินได้ทันเวลาที่ต้องการ ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันลิขิตชะตาทางการเงินของตัวฉันเอง ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ฉันก็หาเงินง่ายๆ ฉันร่ำรวยได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันทำงานง่ายๆ และได้เงินสบายๆ และเป็นเงินก้อนใหญ่ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันพูดก็เป็นเงินทอง ฉันขยับก็เป็นเงินทอง ฉันดึงดูดเงินทุกวัน ฉันดึงดูดเงินง่ายมาก ลูกค้าโอนเงินให้ฉันง่ายมาก ทุกคนทั่วโลกอยากขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ผู้ใหญ่ใจดีอยากสนับสนุนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ฉันได้ดีลธุรกิจขนาดใหญ่อย่างง่ายดายที่สุด เงินก้อนใหญ่ไหลมาเทมา ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างง่ายดายที่สุด เงินก้อนใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันอย่างไม่ขาดสาย ฉันร่ำรวยเป็นเศรษฐีขาขึ้น ดวงการเงินของฉันพุ่งกระฉูด ขาขึ้นตลอดไป ดวงการเงินของฉันเป็นมหาเศรษฐี ขาขึ้นตลอดไป ฉันรับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันนั่งนับเงินล้านทุกวัน ฉันรับกำไรง่ายๆ สบายๆ ทุกวัน ฉันโปรโมทอะไรก็ได้ขาย ฉันทำอะไรก็ได้เงิน ฉันขายอะไรก็ได้กำไร ฉันลงทุนอะไรก็ได้กำไรง่ายๆ ทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉัน ฉันเป็นเทพเจ้าแห่งเงินตรา ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันเป็นผู้ลิขิตชะตาทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันดึงดูดเงินง่ายๆ ฉันรับเงินง่ายๆ เงินมาหาฉันง่ายๆ ฉันเสกเงินง่ายๆ เงินเข้ามาหาฉันง่ายๆ เงินเข้ามาหาฉันง่ายๆ ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันรับเงินง่ายๆทุกโอกาส ฉันรับเงินง่ายๆทุกดีลธุรกิจ ฉันรับเงินง่ายๆโดยไม่มีเงื่อนไข ฉันรับเงินง่ายๆโดยที่ฉันทำงานสบายๆและง่ายๆ เงินหาง่ายมาก ความมั่งคั่งเป็นเรื่องง่ายมาก ฉันดึงดูดเงินง่ายมาก ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินอยากมาอยู่ในบัญชีฉันทุกวัน เงินทองไหลมาเทมาอย่างง่ายดายทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน มีคนอยากโอนเงินให้กับฉันทุกวัน การหาเงินเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน มีแต่คนอยากโอนเงินให้กับฉัน มีแต่คนอยากสนับสนุนฉัน มีแต่คนอยากเกื้อกูลฉัน ฉันดึงดูดเงินจากทุกคนทั่วโลก ฉันดึงดูดเงินจากทุกช่องทาง ฉันดึงดูดเงินได้ทันเวลาที่ต้องการ ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันลิขิตชะตาทางการเงินของตัวฉันเอง ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ฉันก็หาเงินง่ายๆ ฉันร่ำรวยได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันทำงานง่ายๆ และได้เงินสบายๆ และเป็นเงินก้อนใหญ่ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันพูดก็เป็นเงินทอง ฉันขยับก็เป็นเงินทอง ฉันดึงดูดเงินทุกวัน ฉันดึงดูดเงินง่ายมาก ลูกค้าโอนเงินให้ฉันง่ายมาก ทุกคนทั่วโลกอยากขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ผู้ใหญ่ใจดีอยากสนับสนุนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ฉันได้ดีลธุรกิจขนาดใหญ่อย่างง่ายดายที่สุด เงินก้อนใหญ่ไหลมาเทมา ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างง่ายดายที่สุด เงินก้อนใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันอย่างไม่ขาดสาย ฉันร่ำรวยเป็นเศรษฐีขาขึ้น ดวงการเงินของฉันพุ่งกระฉูด ขาขึ้นตลอดไป ดวงการเงินของฉันเป็นมหาเศรษฐี ขาขึ้นตลอดไป ฉันรับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันนั่งนับเงินล้านทุกวัน ฉันรับกำไรง่ายๆ สบายๆ ทุกวัน ฉันโปรโมทอะไรก็ได้ขาย ฉันทำอะไรก็ได้เงิน ฉันขายอะไรก็ได้กำไร ฉันลงทุนอะไรก็ได้กำไรง่ายๆ ทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉัน ฉันเป็นเทพเจ้าแห่งเงินตรา ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันเป็นผู้ลิขิตชะตาทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันดึงดูดเงินง่ายๆ ฉันรับเงินง่ายๆ เงินมาหาฉันง่ายๆ ฉันเสกเงินง่ายๆ เงินเข้ามาหาฉันง่ายๆ เงินเข้ามาหาฉันง่ายๆ ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันรับเงินง่ายๆทุกโอกาส ฉันรับเงินง่ายๆทุกดีลธุรกิจ ฉันรับเงินง่ายๆโดยไม่มีเงื่อนไข ฉันรับเงินง่ายๆโดยที่ฉันทำงานสบายๆและง่ายๆ เงินหาง่ายมาก ความมั่งคั่งเป็นเรื่องง่ายมาก ฉันดึงดูดเงินง่ายมาก ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินอยากมาอยู่ในบัญชีฉันทุกวัน เงินทองไหลมาเทมาอย่างง่ายดายทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน มีคนอยากโอนเงินให้กับฉันทุกวัน การหาเงินเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน มีแต่คนอยากโอนเงินให้กับฉัน มีแต่คนอยากสนับสนุนฉัน มีแต่คนอยากเกื้อกูลฉัน ฉันดึงดูดเงินจากทุกคนทั่วโลก ฉันดึงดูดเงินจากทุกช่องทาง ฉันดึงดูดเงินได้ทันเวลาที่ต้องการ ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันลิขิตชะตาทางการเงินของตัวฉันเอง ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ฉันก็หาเงินง่ายๆ ฉันร่ำรวยได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันทำงานง่ายๆ และได้เงินสบายๆ และเป็นเงินก้อนใหญ่ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันพูดก็เป็นเงินทอง ฉันขยับก็เป็นเงินทอง ฉันดึงดูดเงินทุกวัน ฉันดึงดูดเงินง่ายมาก ลูกค้าโอนเงินให้ฉันง่ายมาก ทุกคนทั่วโลกอยากขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ผู้ใหญ่ใจดีอยากสนับสนุนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ฉันได้ดีลธุรกิจขนาดใหญ่อย่างง่ายดายที่สุด เงินก้อนใหญ่ไหลมาเทมา ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างง่ายดายที่สุด เงินก้อนใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันอย่างไม่ขาดสาย ฉันร่ำรวยเป็นเศรษฐีขาขึ้น ดวงการเงินของฉันพุ่งกระฉูด ขาขึ้นตลอดไป ดวงการเงินของฉันเป็นมหาเศรษฐี ขาขึ้นตลอดไป ฉันรับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันนั่งนับเงินล้านทุกวัน ฉันรับกำไรง่ายๆ สบายๆ ทุกวัน ฉันโปรโมทอะไรก็ได้ขาย ฉันทำอะไรก็ได้เงิน ฉันขายอะไรก็ได้กำไร ฉันลงทุนอะไรก็ได้กำไรง่ายๆ ทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉัน ฉันเป็นเทพเจ้าแห่งเงินตรา ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันเป็นผู้ลิขิตชะตาทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันดึงดูดเงินง่ายๆ ฉันรับเงินง่ายๆ เงินมาหาฉันง่ายๆ ฉันเสกเงินง่ายๆ เงินเข้ามาหาฉันง่ายๆ เงินเข้ามาหาฉันง่ายๆ ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันรับเงินง่ายๆทุกโอกาส ฉันรับเงินง่ายๆทุกดีลธุรกิจ ฉันรับเงินง่ายๆโดยไม่มีเงื่อนไข ฉันรับเงินง่ายๆโดยที่ฉันทำงานสบายๆและง่ายๆ เงินหาง่ายมาก ความมั่งคั่งเป็นเรื่องง่ายมาก ฉันดึงดูดเงินง่ายมาก ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินอยากมาอยู่ในบัญชีฉันทุกวัน เงินทองไหลมาเทมาอย่างง่ายดายทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน มีคนอยากโอนเงินให้กับฉันทุกวัน การหาเงินเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน มีแต่คนอยากโอนเงินให้กับฉัน มีแต่คนอยากสนับสนุนฉัน มีแต่คนอยากเกื้อกูลฉัน ฉันดึงดูดเงินจากทุกคนทั่วโลก ฉันดึงดูดเงินจากทุกช่องทาง ฉันดึงดูดเงินได้ทันเวลาที่ต้องการ ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันลิขิตชะตาทางการเงินของตัวฉันเอง ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ฉันก็หาเงินง่ายๆ ฉันร่ำรวยได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันทำงานง่ายๆ และได้เงินสบายๆ และเป็นเงินก้อนใหญ่ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันพูดก็เป็นเงินทอง ฉันขยับก็เป็นเงินทอง ฉันดึงดูดเงินทุกวัน ฉันดึงดูดเงินง่ายมาก ลูกค้าโอนเงินให้ฉันง่ายมาก ทุกคนทั่วโลกอยากขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ผู้ใหญ่ใจดีอยากสนับสนุนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ฉันได้ดีลธุรกิจขนาดใหญ่อย่างง่ายดายที่สุด เงินก้อนใหญ่ไหลมาเทมา ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างง่ายดายที่สุด เงินก้อนใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันอย่างไม่ขาดสาย ฉันร่ำรวยเป็นเศรษฐีขาขึ้น ดวงการเงินของฉันพุ่งกระฉูด ขาขึ้นตลอดไป ดวงการเงินของฉันเป็นมหาเศรษฐี ขาขึ้นตลอดไป ฉันรับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันนั่งนับเงินล้านทุกวัน ฉันรับกำไรง่ายๆ สบายๆ ทุกวัน ฉันโปรโมทอะไรก็ได้ขาย ฉันทำอะไรก็ได้เงิน ฉันขายอะไรก็ได้กำไร ฉันลงทุนอะไรก็ได้กำไรง่ายๆ ทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉัน ฉันเป็นเทพเจ้าแห่งเงินตรา ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันเป็นผู้ลิขิตชะตาทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันดึงดูดเงินง่ายๆ ฉันรับเงินง่ายๆ เงินมาหาฉันง่ายๆ ฉันเสกเงินง่ายๆ เงินเข้ามาหาฉันง่ายๆ เงินเข้ามาหาฉันง่ายๆ ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน